เด็กชายวัย 13 บรรจงเขียนจดหมายถวายฎีกาถึงในหลวง ขอพระเมตตาช่วยซ่อมบ้านที่ผุพัง ทรงได้อ่านรีบยื่นพระหัตถ์ช่วยเหลือทันที จากกรณีที่ทางโลกออนไลน์ได้แชร์เรื่องราวของเด็กชายจิรพัฒน์เด็กชายวัย 13 ปี สัปเหร่อหนุ่มน้อยชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่เขียนจดหมายถวายฎีกา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ขอพระเมตตาให้พระองค์ท่านช่วยซ่อมแซมบ้านที่พักอาศัย ซึ่งอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมให้มีสภาพดีขึ้น และพระองค์ท่านนั้นก็ได้มีการตอบรับจดหมาย โดยส่งเรื่องให้ทางจังหวัดนครสวรรค์มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งได้สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับเด็กชายจิรพัฒน์เป็นอย่างมาก ล่าสุดมีรายงานว่าเด็กชายจิรพัฒน์หรือน้องเบส กรมไทยสงฆ์อายุ 13 ปี ผู้เขียนจดหมายถวายฎีกาในหลวงรัชกาลที่ 10 ขณะเจ้าตัวได้เดินทางไปรับจ้างเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อวัดปากน้ำโพใต้หรือวัดตะแบก ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านที่พักอาศัยมากนัก น้องเบสรับงานเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อหารายได้เสริม ได้ทำหน้าที่ช่วยจัดข้าวของภายในงานฌาปนกิจของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง พร้อมเปิดเผยว่าทุกครั้งที่ทางวัดมีการจัดงานฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจะเดินทางมารับจ้างเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อทุกครั้ง โดยจะมีค่าจ้างครั้งละ 100-400 บาท และนำเงินส่วนหนึ่งไปแบ่งให้คุณพ่อและคุณแม่ เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง และทำแบบนี้มาแล้ว 2-3 ปี จนรู้งานที่เกี่ยวกับขั้นตอนในการทำหน้าที่สัปเหร่ออย่างดี ส่วนการเรียนของเด็กชายจิรพัฒน์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำโพใต้ ซึ่งพบว่านอกจากเจ้าตัวจะมีการเรียนที่ดีในระดับเกรด 3 กว่าแล้ว ยังมักได้เป็นตัวแทนไปทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอยู่เสมอด้วย ส่วนกรณีการเขียนจดหมายถวายฎีกาขอความช่วยเหลือจากในหลวงรัชกาลที่ 10 นั้น น้องเบสว่ามีความตั้งใจ เนื่องจากบ้านอยู่ในสภาพทรุดโทรมมาก ทั้งพื้นทะลุฝาบ้านพังเสียหายมานานหลายปี แต่ทางบ้านไม่มีเงินซ่อมแซม เพราะครอบครัวค่อนข้างยากจน บิดาคือนายสุธีกรมไทยสงฆ์อายุ 37 ปี มีอาชีพรับจ้างขับรถส่งน้ำดื่ม และมารดาคือนางรันทิพาชูประยูนอายุ 33 ปี ทำงานเป็นลูกจ้างขายไก่ทอดที่ร้านแห่งหนึ่งภายในห้างสรรพสินค้า ซึ่งทั้งคู่นั้นก็มีรายได้ต่อเดือนเพียงน้อยนิดเท่านั้น จึงตัดสินใจเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยการเข้า Google หาแบบฟอร์มจดหมายก่อน และจะบรรจงเขียนจดหมายด้วยลายมือของตัวเอง บอกเล่าถึงความเดือดร้อนเกี่ยวกับบ้านพักอาศัย ด้วยภาษาแบบชาวบ้านทั่วไป ไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์ จากนั้นจึงได้ search หาที่อยู่ของพระองค์ท่าน มาจากหน้าซองระบุที่อยู่จัดส่ง พร้อมกับนำจดหมายดังกล่าวนี้ ให้คุณแม่ช่วยนำไปส่งที่ไปรษณีย์ให้ โดยจดหมายได้ถูกส่งไปตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา กระทั่งเมื่อไม่กี่วันมานี้ ได้มีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการในจังหวัดนครสวรรค์นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้ถึงที่บ้าน จึงได้ทราบว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้อ่านจดหมาย และได้ทราบถึงการขอความช่วยเหลือของตนแล้ว จึงได้มีการส่งเรื่องมายังจังหวัดให้มาตรวจสอบ พร้อมกับให้การช่วยเหลือเรื่องการซ่อมแซมบ้านพักทำให้ตนเองนั้นรู้สึกปลาบปลื้มใจที่พระองค์ท่านทรงให้ความเมตตาเป็นอย่างมาก โดยบ้านของน้องเบส เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงจากพื้น หลังคาสังกะสีที่ต้องติดสปริงเกอร์ เปิดน้ำพรมหลังคาเอาไว้ในตอนกลางวัน เพื่อช่วยบรรเทาความร้อน สภาพเก่าผุพังตั้งแต่พื้นไม้กระดานไปจนถึงฝาผนัง ต้องใช้เศษไม้อัด และผ้าใบมาซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายแทนไปก่อน และนอกจากนี้ในบ้านหลังนี้ซึ่งมีขนาดค่อนข้างเล็ก ต้องอาศัยอยู่รวมกันถึง 6 ชีวิต โดยน้องเบส เด็กเรียนดีมีทักษะในการพูดคล่องแคล่ว มีความกตัญญูทำงานเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อหาเงินค่าจ้างมาช่วยเหลือพ่อกับแม่นั้น แต่งานผู้ช่วยสัปเหร่อนั้นไม่ได้มีทุกวัน ซึ่งวันไหนที่ว่าง เด็กชายจิรพัฒน์ก็จะผลัดเปลี่ยนกันกับพี่สาวติดตามตนไปช่วยขายไก่ทอดที่ร้านที่ตนนั้นเป็นลูกจ้างอยู่ประจำ ซึ่งในส่วนของฐานะครอบครัว ยอมรับว่ายากจน ตนและสามีทำงานเป็นลูกจ้าง จึงมีรายได้รวมกัน แค่พอใช้จ่ายกินอยู่ในครอบครัวเพียงเท่านั้นสำหรับบ้านหลังนี้ ตนพักอาศัยอยู่กับสามีและลูกๆมานานหลายปีแล้ว เป็นบ้านที่สร้างกันเองและอยู่ในที่ของการรถไฟ ความเสื่อมโทรมที่เห็นต้องยอมรับว่าไม่มีเงินซ่อมแซม จึงทำได้เพียงแค่หาวัสดุเก่าๆมาซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายไปก่อน และด้วยเหตุนี้เองนั้น เด็กชายจิรพัฒน์หรือน้องเบส จึงหาทางช่วยเหลือ และจู่ๆวันหนึ่ง เขามาบอกกับตนว่าจะเขียนจดหมายเพื่อขอความช่วยเหลือกับในหลวง แต่ตนไม่ได้เอะใจ จนกระทั่งมารู้อีกทีว่า เขาได้เขียนจดหมายจริง และยังได้ขอให้ตนนั้นช่วยไปส่งจดหมายณที่ทำการไปรษณีย์ให้ด้วย กระทั่งนำมาสู่เรื่องราวความปลาบปลื้มดีใจที่สุดของครอบครัว และเมื่อทราบว่าพระองค์ท่านทรงอ่านจดหมายขอความช่วยเหลือของน้องเบส แล้วส่งเรื่องมายังจังหวัดให้ความช่วยเหลือ ซึ่งถือเป็นความเมตตากรุณาของพระองค์ท่านที่ทรงห่วงใยใส่ใจต่อความเดือดร้อนของประชาชน แม้ปัญหาเรื่องการซ่อมแซมบ้านตนอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ เมื่อเทียบกับเรื่องอื่น แต่พระองค์ท่านยังใส่ใจเมตตาทรงห่วงใยให้ความช่วยเหลือทำให้ตนนั้นรู้สึกดีใจมากที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานความเมตตามาให้น้องเบส และครอบครัวตน จากการตรวจสอบสภาพบ้าน ซึ่งในส่วนของการซ่อมแซม มีการประเมินค่าซ่อมแซมบ้านเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท เมื่อได้แล้วจะรีบมาดำเนินการซ่อมแซมบ้านทันที เพื่อให้น้องเบสและครอบครัวของตนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ